นี่คือถนนสายกาฬสินธุ์สกลนคร หรือเส้นทางบนเขาภูพานที่กำลังมุ่งหน้าไปยังตัวเมืองสกลนคร แต่ก่อนจะไปตัวเมืองสกลนครเดี๋ยวเราจะแวะที่อุทยานแห่งชาติภูพานกันก่อนครับทุกคน นะฮะมาถึงตรงบริเวณนี้นะครับ เราก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปด้านในเลยนะฮะ เรากำลังเข้าไปในอุทยานนะครับ อุทยานแห่งชาติภูพาน จังหวัดสกลนครครับ เข้ามาก็จะมีด่านอย่างนี้นะฮะตามระเบียบของ กรมอุทยานนะครับ ก็จะมีการชำระค่าธรรมเนียมในการเข้าเยี่ยมชมสถานที่ต่างๆ นี่คือภายในบริเวณอุทยานแห่งชาติภูพานนะฮะซ้ายมือเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยว คือมาตรงนี้เรามาสอบถามเรื่องราวหาความรู้ก่อนว่าด้านในมีอะไรแต่ผมจะเล่าให้ฟัง ตรงเข้ามานะฮะเป็นซ้ายมือเป็นที่ทำการอุทยานนะครับ ทั้งสองฝากฝั่งซ้ายมือขวามือนะฮะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายกันครับ เราจะไปที่ผานางเมิน แล้วก็เป็นลานกางเต็นท์ด้วยนะครับ เราจะเลี้ยวซ้ายกันตรงนี้ฮะผานางเมิน 700 เมตรครับ ซึ่งอยู่ติดกับ ลานกางเต็นท์แล้วก็มีบ้านพักนะฮะในอุทยาน เราสามารถใช้บริการได้ก็ติดต่อผ่านทางหน้าเว็บไซต์ของอุทยานจองกันเข้ามาครับ ช่วงนี้เป็นฤดูร้อนนะก็จะเห็นใบไม้ร่วงหล่นเต็มไปหมดเลยนะครับ ผานางเมินนี่เป็นเรื่องเล่า เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะฮะว่าเป็นตำนานรัก ของหนึ่งหญิงสองชาย ก็ เดี๋ยวเราเลี้ยวไปทางด้านขวานะ ตำนานรักหนึ่งหญิงสองชายนะครับ ที่ผานางเมินมีเรื่องเล่าว่ามีสาวคนงานของ อุทยานแห่งชาติภูพานเนี่ยนะครับ แล้วก็ กับชายหนุ่มรูปงามบ้านคำเพิ่ม ซึ่ง สาวคนงานอุทยานแห่งชาติภูพานก็เป็นคนบ้านลาดกระเชอนี่เองครับ ก็รักกัน แล้วจู่ๆก็สาวเจ้าตีตัวออกห่างครับ นี่ครับไปผานางเมินตีตัวออกห่างจากหนุ่มบ้านคำเพิ่ม จนในที่สุดถึงการตกลงเจรจาหนุ่มบ้านคำเพิ่มก็นัดสาวบ้านลาดกระเชอซึ่งเป็นคนงานในอุทยานแห่งชาติภูพานแห่งนี้มาเจรจากันที่หน้าผาแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ในอุทยานนั่นเองครับ การเจรจาไม่เป็นผลสำเร็จ ก็คือล้มเหลว ฝ่ายหนุ่ม บ้านคำเพิ่มผู้บูชาความรัก ตัดสินใจ ปลิดชีพตนเองบูชาความรักในครั้งนี้โดยการ กระโดด ลงไปยัง หน้าผา เสียชีวิตในเวลาต่อมา และก็เป็นที่มาของผานางเมินนั่นเองครับ เดี๋ยวเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูนะฮะผานางเมินก็คือนาง ปฏิเสธนางไม่รักนะครับ นี่คือเป็นเรื่องเล่านะครับที่สืบต่อกันมาและเป็นส่วนหนึ่งก็เป็นตำนานของผานางเมินด้วยครับ เราวิ่งรถลัดเลาะกันมาเรื่อยๆนะฮะ เข้ามาข้างในตามทางจะมีป้ายบอกตลอดนะครับ ซึ่งตรงจุดที่ผานางเมินเนี่ยความสวยงามของผานางเมินก็คือเราสามารถที่จะชมพระอาทิตย์ตกได้นะฮะ พระอาทิตย์ตกรับเหลี่ยมเขาว่าง่ายๆกันเองนะครับ อุทยานแห่งชาติภูพานตั้งอยู่ที่ จังหวัดสกลนครครับ ทุกคนครับเราก็มาถึง ผานางเมินเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือบริเวณของผานางเมินนะครับตำนาน รักสามเส้าเราสามคน ตรงนี้ก็ เนี่ยฮะเขามาแคมปิ้งนะครับโดยการกางเปสนามเปนอนนะฮะเป็นถุงนอนด้วย ขับรถมาไกลมากนะฮะจากภูเก็ตแล้วก็ออกจากสกลนครเห็นน้องว่าจะไปต่อที่จังหวัดอุดรธานีไปหนองคายแล้วจะข้ามไปยังฝั่งลาวนะครับขอให้เดินทางปลอดภัยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราดูผานางเมินกันก่อนครับ นี่นะฮะผานางเมิน ช่วงนี้นักท่องเที่ยวก็จะน้อยนะฮะ ก็จะน้อย แต่แล้วจริงๆท้ายที่สุดพระอาทิตย์ดวงนี้ครับก็จะตกลงทุกที่ครับทางทิศตะวันตกแต่ว่าวันนี้ถ้าเราอยู่ผานางเมินเราก็จะได้ดูพระอาทิตย์ตกดินกันนะครับ ไม่ใช่พระอาทิตย์ตกดินหรอกพระอาทิตย์จะรับเหลี่ยมเขาทางด้านนู้นนะครับคือทางด้านทิศตะวันตกนั่นเองครับ ได้ยินเสียง ชะนีเสียง ลิงเสียงอะไรร้องนะ ยังมีลิงเยอะอยู่นะครับในภูพานนะฮะ ตรงนี้นี่เองครับมีป้ายบอกเรื่องเล่าเรื่องราวของ ที่มาที่ไปของผานางเมินนะครับ ผานางเมิน เป็น หน้าผาที่มีความรักและความเศร้าของชายหนุ่มบ้านคำเพิ่มกับหญิงสาวรูปงามบ้านลาดกระเชอซึ่งเป็นคนงานอุทยานแห่งชาติภูพาน ความรักต้องเป็น พบกับอุปสรรคเป็นรักสามเศร้า หญิงสาวตัดใจไปรักกับหนุ่มคนใหม่ก็เลยมานัดเจรจากับหนุ่มบ้านคำเพิ่มที่นี่นะครับไม่เป็นผลสำเร็จ หนุ่มบ้านคำเพิ่มผู้บูชาความรักก็เลยกระโดดลงหน้าผาแห่งนี้ครับเลยตั้งชื่อหน้าผาว่าผานางเมินครับ นี่เป็นจุดหนึ่งนะฮะที่ถ่ายรูป ป้าย ผานางเมิน เราไปดูบรรยากาศบริเวณหน้าผากันครับ ถ้าเดินลงไปลึกมากๆก็ระวังให้ดีนะฮะลึกนะตรงนี้เป็นลึก เป็นเหมือนเป็นหน้าผานะครับเป็น ชันดิ่งลงไปเลยนะฮะนี่คือบรรยากาศเทือกเขาภูพานครับกับบรรยากาศของผานางเมินอุทยานแห่งชาติ ภูพานจังหวัดสกลนครครับ